ครับก็ว่างนะครับ ว่างนิดหน่อยนะ ก็เลยอ่ะแวะเข้ามาเล่นเกมซะหน่อยนะครับทำกิจกรรมนะครับสะสมของซะหน่อย ก็เดี๋ยวเปิดโบนัสก่อนเลยนะครับ โบนัสเต็มนะ เปิดก่อนเลยสักสิบแต่คิดว่าก็เล่นแป๊บเดียวก็น่าจะหมดนะครับ ก็เดี๋ยวผมจัดทีมไว้แล้วนะ เป็นทีมที่เอาไว้เล่น เอ่อ ใส่ตัวเปอร์เซ็นต์ให้เยอะที่สุดนะครับ เล่นเพื่อที่ว่าจะให้คะแนนมันเต็มไวที่สุดนะ อันนี้ก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็บวก อืม บวกของกิลนะครับ อ่า อันนี้อาจจะแบบมันจำกัดจำนวนครั้งหน่อยนะครับ เพราะว่ากิจกรรมนี้มัน มันต้องใช้บัตรในการเล่นนะครับ ไม่รู้จะได้เต็มป่ะนะ มีโอกาสแค่ประมาณสิบครั้งป่ะ ไม่แน่ใจอะ จะถามทำไมอะ เล่นอยู่คนเดียว <laughs> อ้าว มันเป็นตีบอสเหรอ โอ้ เพิ่งเข้ามาเล่นนะ เออ เฮ้ย ผมเป็นสีเขียวเว้ย ไม่เป็นไร ผมได้เปรียบ ตีบอสก็ตีบอสเถอะ
奪うつもり
โอเค นี่ด่านอะไรอะ ภัตตาคาร สู้กับอาลองโอ้
そんなに俺を怒らせたいか。
อาลองมีลูกน้องด้วยเหรอ มันเป็นกิจกรรมแบบไหนวะเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบ พี ที ไม่เข้าใจอ่ะ เดี๋ยวลองดูแล้วกัน ไม่เคยเล่น นี่
甘いな。
เลย อัวโดนไหมอ่ะ ไม่โดนอีก ใครได้แต้มอ่ะ
甘いな。三頭。
เข้าใจ ใครไม่เข้าใจ นี่นี่ มาดิ เฮ้ย คุณจะเอาคนเดียวไม่ได้ คุณจะเอาคนเดียวไม่ได้ อ้าว แล้ว อ๋อ แต้มแยกกันเหรอ โอ้โห อย่างนี้คนที่อยู่ระยะไกลก็ได้เปรียบสิครับ
三刀流。
อืม ไอโซโลมันก็ได้เปรียบอะดิ มันสไลด์ปื๊ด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 เลย ไม่ไปแล้ว กิจกรรมนี้ไม่เคยเล่นนะบอกตรงๆ อย่างนี้ใครครบก่อนชนะเหรอ หรือรวมกันนะ แข่ง อ๋อ รวมกัน รวมกัน ผมก็ว่าอยู่อย่างนี้ก็ไม่ยุติธรรมเลย ใช่ปะ อุ๊ย คะแนนแดง อะไรอ่ะ ไม่เจอใครเลย ดูดิ โอ้โห ตาย ตาย อย่างนี้ตาย ตาย อันติไม่ได้มีความหมาย มีเวลาสามนาทีในการแบบช่วยกันเก็บแต้มอืมฟ้าร้องดังมากเลยเฮ้ยเรามาอยู่มุมนี้ก็ได้นะ มาอีกแล้วมาอีกแล้วเพื่อนมาอีกแล้วเพื่อนมาอีกแล้วเพื่อนมาอีกแล้ว โอ้ยอย่างนี้ถ้าใส่ ใส่เหรียญที่รี skill ไวอ่ะน่าจะดีนะครับ ใครเล่นก็ลองใส่เหรียญที่รี skill ไวหน่อยก็น่าจะมีประโยชน์ ซัดไปสองตัวเห็นปะ จริงๆยืนคนละจุดก็ได้นะ ยืนอยู่จุดนี้แล้วกันอ้าวครบแล้ว โอ้โหผมแต้มน้อยสุดเลย
解放しなきゃな。
<laughs> กิจกรรมนี้ไม่ค่อยมีอะไรว่ะ นะครับ เล่นกันง่ายๆนะ เดี๋ยวเล่นให้ดูสัก สามสี่ ตาแล้วกันนะ ไม่ได้สู้อะไรอ่ะ ไอเราก็นึกว่าแบบโอ้โหจะได้ต่อสู้ <laughs> ไม่ได้สู้เหรอ โซโล่อะไวดีนะผมว่าโซโล่กับแชงค์อะใส่ใส่เหรียญฆ่าได้แล้วก็รีอะเออผมว่าไว เฮ้ยเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนตัวดีกว่ารอบหน้าเดี๋ยวผม เอาแชงค์มาใส่ดีกว่า
そんなに俺を怒らせたいか。
หรือเปล่าวะ <laughs> เปลี่ยนดีหรือเปล่าวะ อยากเล่นหนวดขาวไอ้ตัวถอดเสื้อจังผมเคยได้นะ ไอดีอื่นนะผมเคยได้อยู่ แต่เหมือนตอนนั้นง่วงง่วงๆครับไม่ได้เซฟไอดีอะเรียบร้อยเลยหมดเลย ก่อนที่จะมาเล่นไอดีเนี้ยเออผมได้อยู่ เฮ้ยหนวดขาว หนวดขาวก็เจ๋งอะแต่หนวดขาวก็ต้องเดินนะครับหนวดขาวก็ต้องเดินเหมือนกัน ผมแต่ผมก็ขี้เกียจเปลี่ยนตัวว่ะ เออ มันก็ขี้เกียจเปลี่ยนนะ เอาจริง ๆ ตรงหนวดขาวก็เกิดเยอะนะ ตรงนี้ไม่เกิดเลย
相手にならないな。
อืม ตรงนี้เกิดเยอะ อืม เออ ตรงนี้มันเกิดบ่อยว่ะ อยู่ตรงนี้ก็ได้นะ ได้แต้มอยู่ นี่ไง นี่ไง ได้แต้มเหมือนกัน ได้แต้มเหมือนกัน เออ มาดิ ตานี้ค่อยแบบดูมีประโยชน์หน่อย เออ มาดิ เกิดมา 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 เออ สวย เออ อยู่ตรงนี้มันก็ มันก็ไวเหมือนกันนะ เหมือนเราจอง เหมือนเราจอง เฮ้ย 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 เราจอง เฮ้ย หนวดขาว อืม หนวดขาวมึงเอาไปหมดเลย อืม อืม เคลื่อนที่ก็ได้นะ แต่มันมาแย่งเรา เราอยู่เฝ้าของเราตรงนี้ดีกว่า อืม อืม เฮ้ย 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 อย่าลงมาแย่งกู อย่าลงมาแย่งกู กูเจอที่แล้ว <laughs> กูเจอที่แล้ว อย่าลงมาแย่งกู เฮ้ย โห ไอ้หนวดขาวนี่มันเก็บยาวเลยว่ะ นี่ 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 เฮ้ย เอ็ม วี พี เฉย อ๋อ เริ่มเข้าใจแล้ว เริ่มจับหลักได้ อย่า อย่าเดินครับ เดินไปเดินมาไม่ได้ นี่ ยูวิน มาได้หมื่นเลย เฮ้ย กิจกรรมนี้ไม่ยาก ไม่ต้องเก่งก็เล่นได้ เห็นไหมครับ มันหมดแล้ว ใช้ได้สองที แล้วเราก็ต้องมาใช้ เอ่อ ตัวแต้มนะครับ ตัวแต้มเล่นนะ นี่ ตัวแต้ม ใช้ครั้งละสิบนะครับ ก็สิบครั้งผมก็น่าจะเล่นได้แหละ มันไม่มีแพ้อยู่แล้วนะ จริงๆอ่ะ คือขอให้ช่วยกันตีอะครับ ยังไงก็ทันนะ จำนวน point อะ แต่ถ้าไม่ตีอะ มีคนไม่ตีอะ มันก็อาจจะเฟล นะครับ อีกสักครั้งหนึ่ง อีกสักครั้งหนึ่ง อีกอย่างอะ ผมได้เปรียบด้วยไง ผมเป็นสีเขียวไง ไออาลองมันเป็นสีน้ำเงิน เอ่อ ธาตุผมได้เปรียบมัน ไอเราก็ว่า เอ๊ะ กิจกรรมนี้มันยังไงวะ ไม่เคยเล่น
俺と一緒に世界をひっくり返さねえか。そんなに俺を怒らせたいか。
เฮ้ยมีคน เอ็ม วีพี เหมือนกันวะ บ่ได้ยั่นเลย โซโลมันจะไวกว่านะ ไม่รู้มันจะแย่งเราหมดหรือเปล่านะ กองเนี้ย ตอนนี้มันเริ่มห้าร้อย point แล้วนะ เออ เราวิ่งถึงก่อน กดไปเลย ตึ้ม นี่ skill เราไกล skill เราไกล
三刀流。
เราไม่สนครับ เราไม่สน จะแย่ง จะมาเบียดกับเราก็ได้นะ เราไม่สนใจอยู่แล้ว เราไม่สนใจอยู่แล้วอะ คุณจะมาเบียดกับเราก็ได้นะ เฮ้ย ทำไม รอมันได้ร้อยแต้มเลยวะ รอ รอเขาไปตีตรงไหนอะ ตรงรอแม่งเกิดดีแน่เลยเนี่ย แม่งเดินหาไอ้ตัวสิบแต้มเว้ย แม่งฉลาดไอ้พวกห่านี่
もうお前
เฮ้ย มาดิ เออ มาดิ เหยียบเลย หนึ่งช็อต โอ้โห ไอโซโลนี่มันก็เดินเก็บดีเหมือนกันว่ะ เฮ้ย มันต้องเป็นของเราดิ เฮ้ย <laughs> เอ็ม วี พี เราเป็นงาน
お前らじゃ何も面白くない。
อ๋อยังรอ นะ เอ็ม วี พี อีกแล้ว เรา เราเป็นงาน เราเป็นงาน อีกครั้งหนึ่งแล้วกันเนาะ เผื่อใครกำลังเพลิน เล่นให้ดูอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวผมตัดจบละ เพราะว่ากิจกรรมมันก็ เดิมๆอ่ะนะครับ เล่นจนครบแต้มนะ ตอนแรกแบบ แม่งเหมือนจะแบบ สู้ไม่ทันนะ เสร็จแล้วก็แซงขึ้นมาได้ด้วยไอ้สิบแต้ม ไอกองตะเกียแหละเกมพลิกเลย เราก็เลย เอ็ม วี พี ไปนะครับ
奪うつもり
โอ้แชงขูดไป เอ็ม วี พี ไม่แชงขูด
俺たちが相手をしてやる。そんなに俺を怒らせたいか。
ใครจะมายืนจุดที่ผมยืนก็ได้นะ เอ้ยแต่เมื่อกี้รอมันไปยืนจุดไหนวะได้เยอะเหมือนกันนะ จุดที่มันไปยืน เออ ไม่น่าเชื่อ เฮ้ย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 แชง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 เพื่อนแชงเพื่อน
サントリー。
อือเราเราเก็บตัวแพงไปไง มันได้ตัวถูก อ๋อ มันต้องดูจุดที่ไอ้ monster มันเกิดด้วยเว้ยเพื่อน เราจะไปยืนมั่วซั่วตัวเหล่งไม่ได้
巨人空手の精髄で殺してやる。
อืม เราไปยืนมั่วซั่วตัวเหล่งไม่ได้นะ ไม่มีมอนเกิดนะ มันไม่ใช่จุด เฮ้ย แต่ข้างล่างมันก็เกิดนี่หว่า เออ มันเกิด มันเกิด ไม่ใช่ไม่เกิด มันเกิด เฮ้ย ผมโดน ผม ผมโดนตามแล้วว่ะ โดนแซงแน่เลย
俺に逆らうやつは
เหมือนจุด เหมือนจุดข้างล่างมัน มันเจ๋งกว่าว่ะ ยังไงก็เจ๋งกว่า เออ ผมว่า
お前、ほんと許さん。巨人空手の精髄で殺してやる。
นี่ ผมชิง ผมชิง เขาเรียกว่าชิงทำแต้ม <laughs> โอ้โห ถ้าเมื่อกี้ไม่ลงไปนะ
解放しなきゃな。
ไม่ได้ เอ็ม วี พี นะ เออ ถ้าเมื่อกี้ไม่ลงไปไม่ได้ เอ็ม วี พี นะบอกเลย เป็นไงล่ะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ ใครเล่นแล้วสนุกไม่สนุกยังไงก็คุยกันได้นะครับ ใต้คอมเมนต์นะครับ สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไป